いらっしゃいませ อากะสวัสดีค่ะ อากะบุฟเฟ่นะคะ ปรับราคาใหม่ค่ะ มีถึง สี่ ราคาด้วยกันนะคะ ในเซตแรกค่ะ เริ่มต้น Red นะคะ ราคา สามร้อยสามสิบเก้า บวกค่ะ เซตนี้นะคะ พบกับเมนูชิกุวะซุกี้ญี่ปุ่น เอดามาเมะ และสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบทานปิ้งย่างที่เน้นหมูไก่เนื้อค่ะ และเซตต่อไปนะคะ Silver ค่ะ ราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บวกนะคะ พบกับสายเนื้อค่ะ เนื้ออิรานิกุพริกไทยดำ สันนอกคุโรบุตะซอสอากะ สเต็กหมูสันคอซอสอากะ คิมมาริ ราเมงทงเค็ตสึนะคะ เซตต่อไปค่ะ Gold ค่ะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบเก้า บวกค่ะ พบกับกุ้งและแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ เนื้อน่องลาย เบคอนโรคุโรบุตะซอสอากะ และขนมหวานอย่างบราวนี่ครีมชีสช็อตค่ะ เซตสุดท้ายนะคะเป็นแพลตตินัมค่ะ เป็นเนื้อ ribeye นะคะ ลิ้นวัวหนาหมักซอสเกาหลี หอยเชลล์ย่าง spicy ค่ะ มีซูชิหน้าต่างๆ และขนมหวานอย่างบราวนี่พาเฟ่ค่ะ และพบกับน้ำมะนาวโซดานะคะ และน้ำมะนาวช็อตได้ไม่อั้นค่ะ อย่าลืมแวะมาทานที่เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชนะคะ